วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่รัฐบาลได้โอนเงิน 10,000 เข้ากลุ่มเปราะบาง โอ้เมื่อวานวันแรก วุ่นวายมากเลย ลุงลุงป้าป้าหลายคนไม่รู้ ว่าวันที่25จะโอนเข้า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย0และกลุ่มของคนพิการ และวันที่26จะลงท้ายด้วย1 2 3วันที่27จะเป็น4 5 6 7และข้ามไปเลยวันที่30จะเป็น8 9หลายคนไม่รู้ไงหมายเลขบัตรประชาชนที่มันอยู่ตรงข้างหน้าบัตรของเรานั่นแหละหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเราอะ เลขตัวสุดท้ายน่ะ วันที่25เลข0วันที่26 1 2 3ก็คือเลข1และก็เลข2และก็เลข3และก็วันที่27เนี่ย เลข4เลข5เลข6เลข7และข้ามเสาร์อาทิตย์ไปเลยไปวันที่30ก็คือเลข8เลข9เมื่อวานเนี่ยบางคนลงท้ายด้วยเลข7ลงท้ายด้วยเลข8ลงท้ายด้วยเลข9มาเลย มันก็แน่นกันไปหมดเลยวุ่นวายไปหมดเลย และที่สำคัญ บัญชีเราบัญชีธนาคารใดก็ได้ต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์เนี่ยมี2อย่างนะผูกกับ บัตรประชาชน กับเบอร์โทรเบอร์โทรนี่ใช้ไม่ได้นะ และคนพิการเนี่ย จะต้องมีบัตรคนพิการและยังไม่หมดอายุด้วยแล้วไม่จำกัดอายุ จะอายุเท่าไรก็ตามถ้าคุณมีบัตรคนพิการคุณก็ได้ตังค์เงินก็เข้าช่องทางที่เงินคนพิการของคุณเข้านั่นแหละ และ สำหรับผู้ที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ถึงกำหนดวันโอนเงินแล้วเอ๊ะทำไมไม่เข้าสักทีแสดงว่า คุณน่ะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็คนพิการเอ๊ะทำไมไม่เข้าสักทีก็หมายความว่า บัตรของคุณน่าจะหมดอายุ รัฐบาลน่ะเขาจะโอนเงินเก็บตกอ่ะ เขาให้เวลาคุณไปจัดการ ไม่ต้องห่วงว่าพลาด วันที่25 26 27แล้วก็วันที่30ไปแล้วเนี่ยรัฐบาลจะไม่โอนอีก อันนี้จะเป็นการสรุปให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมก็กด stop แล้วก็อ่านเอา เพื่อความง่าย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ